สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับสวัสดีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องมื้อนี้ครับมาเบิ่ง มาตามกันต่อนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ในเช้า วันจันทร์ครับ นี่แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ลาดพืชเลยเนี่ยครับ โอ้ลาดเต็มเดินเลยพี่น้อง ว่ารถบุญกับ กับวังหนึ่งนะครับเทปูนแล้ว เอฟ ซี ถามมาหลายนะครับว่าพิมพ์ไลน์บ่เพิ่นว่า นะครับอันนี้เทพื้นไว้ก่อนพี่น้อง ยังบ่ได้พิมพ์ไลน์ครับ อาจในอนาคตแม่น้อยเพิ่นย้านได้ปูกระเบื้องอยู่พี่น้องนะครับเพิ่นเห็นมันงาม นะครับ ที่สร้างเพิ่นได้ปูกระเบื้องไว้เพิ่นเห็นมันงามอาจสิปูหมดเลยก็ได้ นะครับในอนาคต ผมไปผมไปเอาไปเอารถให้คุณตาเพิ่นนี่อยู่อยู่ศูนย์ฟอร์ดครับ บ่ เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายคลิปก่อน ผมไปเอารถให้คุณตาครับก็เลย มาซะ นี่ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง โอ้พี่น้องเริ่มงามนะครับ ก็ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับมาอาจสิเห็น การเปลี่ยนแปลง นะครับอย่างหลายมื้อนี้มื้อนี้ทีมสร้างสีเพิ่นเข้ามาเด้อพี่น้อง สร้างสีครับ อ้ายมื้อนี้เทฮอดไสนี่มื้อนี้ ฮอดพี่เลย โอ้ ถือว่าใหญ่พี่น้องใหญ่นะครับถือว่าแผงใหญ่เลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่การติดตามรับชมครับ วันนี้สร้างสีประกับมันรองพื้นนะครับลงสีจริง บอกบุญพี่น้องครับ อ่าเพิ่นสิตั้งกองบุญวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วพี่น้อง ขอเชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ งานเพิ่นก็สิเริ่มวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกพุ่นละ ตั้งกองบุญอยู่ นะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้ทีมสร้างเขามาลงสี สีขาวครับภายใน เมื่อวานก็ ทีมอ่า สร้างพี่จำปีเพิ่นก็ได้ที่ในในสวนนี่พี่น้อง อืม ที่สวนนี้ ส่วนสร้างปูกระเบื้องกับปูกระเบื้องอยู่นะครับค่อยๆขยับมาเรื่อยๆ ถือว่าได้ลาดปูนหน้าบ้าน
เอามันออกยาจ้วนเอามันออกเอามันออกไม่พุ่น
นี่ล่ะพี่น้องการเปลี่ยนแปลงครับ เราสิเอาทรายรองพื้นก่อน มื้อนี้อาจสิเทหลายเนี่ยพี่น้องนะครับเทฮอด นี่ล่ะ ที่ฮอด ที่ทรายรองไว้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แต่อีกบ่โดนรถปูนก็สิเข้ามาเรื่อยๆครับ รถปูนออกไปแล้วชุดหนึ่งครับ ก็เหลืออีก คันหนึ่งสองคันพู้นล่ะจั่งสิได้ เข้ามาเทเพิ่มพี่น้อง โอ้ย เอากระเป๋าไปไสน้อนี่น้อ โอ้โห อืม แล้วป้าดาว่าเดะนี่ นะครับ การทำงาน ได้ปรับพื้นที่ครั้งยิ่งใหญ่ แล้วเบิ่งช่างสีพี่น้อง ช่างสีก็เข้าวันจันทร์ตามที่เพิ่นว่าเลย นี่ครับข้างหลังเราก็เทปูนเรียบร้อยพู้น ทีมช่างสีเรา ครับลุยเต็มที่ครับ ก็เหลืออีก ประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าๆก็สิฮอดมื้องานพี่น้อง สอง ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆ มาฮอดทีมช่างก็ อ่าเฮ็ดแล้วพอดีพี่น้องก็สิฮอดงาน นะครับก็สิแล้วพอดี เพราะว่าเราเทต่ำกว่า พื้นกระเบื้องพี่น้องเพราะว่าเราสิได้ ปูกระเบื้องอยู่อนาคตอาจสิปูกระเบื้องรอบหมดเลยพี่น้อง อืม ก็เอาดินออกหลายนะครับ ดินออกเป็นยี่สิบกว่ารถเลยพี่น้องบ่แม่นน้อยๆถ้าเราเทพื้นส่ำพื้นส่ำพื้นบ้านอ่าตัวเทไปแล้วตัวเก่าแล้วก็สิปูกระเบื้อง ในส่วนที่เหลือไว้นะครับส่วนที่เหลือไว้หน้าบ้านนี่พี่น้องเห็นบ่นะครับหม้องนี้แม่น้อยเพิ่นสิอ่าเฮ็ดสวนเพิ่นอยากมีอ่างปลาเพิ่นว่าอาจสิน้ำตกนี่ครับเพิ่นเพิ่นเว้าไว้มื้อนั้นนะสิมีน้ำตกเล็กๆนี่ครับมีอ่างปลาคาร์ฟอืมก็รอเปลี่ยนรอเบิ่งพี่น้องแต่ละมื้อเปลี่ยนแปลงนะครับแปลงเปลี่ยนแปลงขึ้นซุมื้อนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งในส่วนนี้ก็สิปูกระเบื้องพี่น้องตัวที่เหลือมื้อนี้ทีมช่างเข้ามาสามชุดมีช่างสีช่างนะครับช่างก่อฉาบอืมเพิ่นก็มาเทพื้นแล้วก็ช่างกระเบื้องพี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องสะอาดตาครับ เก็บรายละเอียด อันนี้เพิ่นสิปูกระเบื้อง แต่คันคันปูหมดก็คือสิบ่แล้วบ่ทันงานดอกพี่น้องคันปูหมดก็รอเบิ่งในอนาคตนะครับเราสิปูส่วนที่อ่ารอบห้องตุ๊กตากันก่อนนะครับเพราะว่าให้มันเชื่อมกันก่อนพี่น้อง แต่ส่วนอ่าในแผงหน้าบ้านแผงใหญ่ๆนี่นะครับกับโรงรถเราสิน่าจะปล่อยไว้ก่อนพี่น้องให้งานแล้วก่อนนะครับ งานเสร็จสมบูรณ์เราจั่งมีดำเนินการอีกรอบหนึ่งนี่แหละครับแม่น้อยเพิ่นก็เฮ็ดเพื่ออนาคตข้างหน้านะครับ เอฟ ซี แฟนคลับมาจั่งอ่าจอดรถในเดินนี้นะครับ มาเยี่ยมมายามกัน แต่กับมื้องานนะครับ บอกบุญพี่น้องทางบ้านอยากให้มาร่วมบุญนำกันพี่น้องตั้งกองบุญที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามในคลิปต่อไปพบพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ